ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม เกมที่มันจะดีเกมเดียวเกมเดิม พบกับเกม One Punch Man The Strongest Get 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 คำพูดนี้คุณไหมคนดู พอเอามาจากพี่โปเต้ XD นะครับพอดีว่าดูแกบ่อยช่วงนี้ เอ้ยอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ อย่างที่ทุกคนทราบเห็นพลังผมเป็น1,200,000ซึ่งตอนนี้ผมมันอยู่ในอันดับ 229 นะครับก็ <laughs> ห่างจากอันดับหนึ่งไปเยอะเลยครับ กดดูตัวเขาสิครับผม ผมไม่ได้สายเติมนะครับผม <laughs> ต้องขอโทษด้วย เติมแหละแต่ไม่ได้เติมเยอะ เติมน้อยๆ เนี่ยแบงค์ผมก็เหลือ 12 ใบ ไม่รู้จะไปทำอะไรดีนะครับผม ซึ่ง เราเลือกเป็นสายหมัดเลยแล้วกัน สายต่อสู้ นี่ตัวละครผมมีด้วง SSR บวก เมทาไนท์ SSR บวก โซนิก SSR ความเร็ว 200 109 108 120เนี่ยผมก็ยังปั้นอยู่ปกติครับ ไม่มีตัวมาแทนครับ
それと俺はボホイでは
<sighs>
メタルナイト。
อุปกรณ์ความเร็วของผมก็มีเยอะอยู่นะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เนาะ พอดีว่าเราก็ยังไม่ได้ย่อยอ่ะ เออนั่นแหละ วันนี้เราจะมาทำอะไร มาสุ่มกาโร่มั้งครับผม ถามแปลกๆ กิจกรรมกาโร่เมื่อคุณสุ่มครบ 120 ใบ เราจะได้ไอหินลูกแก้วนี่มาเพิ่มอีกอันนึง แล้วเราก็รอเป็นกาโร่แจกอันนึง ผมก็จะได้มา 2 อัน แล้วถ้าเกิดว่ามันให้เก็บเพชรซื้อเหมือนกิจกรรมกาโร่ได้ดาบวก ผมก็จะได้หินมาเพิ่มอีก 2 อัน ก็จะกลายเป็น 6 อัน อยู่ในการคำนวณเป๊ะ ขออย่างเดียวเฮีย ไม่เกลือให้ผมก็พอละ ขอให้หินกาโร่ UR ออกมา ถ้าหินกาโร่ UR ออกมาได้ ผมจะเอามันนี่ให้น้องผม แค่นั้นแหละครับผม ให้จริงด้วยนะ ผมไม่ได้โม้ 10 ใบแรกอะชัวร์ น้องผมจะได้กระตังหรือเปล่า เอ้ย มีกระตุกเล็กน้อย I love to money แกน้องชาย เฮือ วัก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  I love to money ให้น้องชาย ผมจะเอาตังค์ให้น้อง ถ้าผมสุ่มได้หินกาโร่ ขอละเกม น้องชายผมอยากได้เงิน
俺の街に落ちてんじゃ。
คอนไม่ออกอ่ะ ว่าจะเอามันนี่ให้น้องแล้วหน่อยอะแต่มันไม่ออกอะ <laughs> สุ่มเองก็ มันต้องออกแล้วปะวะ กาโร่ กาโร่ลูกพ่อ ขอแล้วกาโร่ กาโร่ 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 กาโร่
俺の街に落ちてんじゃ
เฮ้ย ไม่เกลือโอ้โหเฮียม่วงแปดเลย ฮึบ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  กาโร่มาเถอะขอให้ไม่เกลือใน130ใบ
街に落ちてんじゃ
เอา แล้วผมจะเปลี่ยนตัว เอา ฟูบุกิ แล้วกัน ตัวนำโชคครับ ฟูบุกิ ตัวนำโชค ขอลอง
俺の街に落ちてんじゃね
โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ my god หินฮีโร่ออกแล้วก็ผมมี3อันด้วยโอ้ my god ว้าว it's like magic ผมสามารถปั้นกาโร่ได้แต่ผมแม่งไม่มีลูกแก้วกาโร่ ผมขออะไรเกมเอาหินกาโร่ไหมผมอันนึงจะได้ไหมใน60ใบสุดท้าย
落ちてんじゃ
กาโร่ เอาก็ไก่เหี้ยคิดอยากจะต่อสู้กับปีศาจระดับฮีโร่กาโร่ได้ไหมโอ้ my กาโร่จริงด้วย ปล่อยมาจากกาโร่
この大予言っての
ผมขอหินมันเฉยเฉย ถ้าผมมีบุญมีวาสนาพอผมขอใช้ดวงทั้งหมดที่มีในการสุ่มหินครั้งนี้ ผมไม่สน ว่ามันจะโชคร้ายแค่ไหน
てんじゃ
ผมไม่สนว่ามันจะดวงหมาแค่ไหน ผมขอครั้งสุดท้าย ในการสุ่มเอาลูกแก้วกาโร่นี่ก็พอ คือกาโร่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 เฮือ โอ้ยผมใส่ปกกาโร่อะงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก็ได้เป็นปกฟูบุกิ ฟูบุกินำโชค เอ้ยไม่ทัสึมากิ ทัสึมากินำโชค
街に落ち
เซนจาเอ้ยมีกระตุกเล็กน้อย
俺の街に
หินกาโร่ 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 เดี๋ยวผมเปลี่ยนปกก่อน ผมเอาตัวอะไรเนี่ย กาโร่เป็นสายนักสู้นะครับผมเอาสมูเมงอะไรเอ้ยไม่ใช่นี่ซูเปอร์ฮีโร่ ละกันนะครับ
俺の街に
ก่อนจากลาฉันจะเป็นลาอยู่แล้วกาโร่หิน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 กาโร่โอ้โห โอ้โห เนี่ย กูมีอยู่สี่อันเลยกูพร้อมทำการโร่เนี่ยแต่กูทำไม่ได้ คนดูช่วยผมหน่อยดีผมไม่ไหวว่าผมงอมมาคนดู เอาไงดีวะ ไม่รู้นี่ <laughs> หินมันครบอ่ะแต่มันหินขาดลูกแก้วแก มันขาดแค่ลูกแก้วเกมมันไม่ใจดีไว้ผมหน่อยหรอ ฮะ เกมขาเกมครับเกมขา จงมาสถิตในไอดีผมเถอะนะผมเตรียมของรอเฮียแล้ว เฮียจงมาเถอะ เฮียจงมาเถอะนะ
俺の街に落ちてんじゃね
เอนชิน แปลงร่าง อุเมกไรเดอร์ เอือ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 เราสุ่มไปทำไมวะเนี่ยเอือเอือเอ้า โอ้ ไอ้ คอน คอน มึงดู คอน ผมเรียกหาน้องผมนะ กูได้หินฮีโร่ห้าอันไอ้สัตว์หินฮีโร่ห้าอันโอ้โหหินฮีโร่ห้า อยากร้องไห้ เอาตัวไหนอ่ะกันตัวนี้กันไอ้ตัวนี้มันโดนการลดตบอ่ะเออตัวการลดตบอ่ะ ขออะไรเกมไอ้ตัวนี้โดนการลดตบอ่ะขอลูกแก้วตบหน้าผมสักทีได้ปะ เฮ้ย
俺の街に
นะโมพุทโธทยะนะโมพุทโธทยะลูกแก้วกาโลจงออกนะโมพุทโธทยะนะโมพุทโธทยะนะโมพุทโธพุทโธสังโฆอิติปิโสภควา ลูกแก้วจงออก โอ้โห ลูกแก้ว แก้ว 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 กูได้มา 46 เศษแล้วเนี่ย ให้กูเก็บสะสมครบ 80 เศษหรือไงวะ ประสานหรือไง ทุกคนไอ้เหี้ย กูแม่งไม่ได้คุยอะไรเลยอ่ะ ขาดอีก 40 กว่าใบกูจะ